สวัสดีครับผม วันนี้เราเอาถังเผาถ่านนะครับ มาปรับปรุงใหม่นะครับ โดยเพิ่มรูระบายแก๊สนะครับ เราจะใช้ เหล็ก นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งมาทำ โดยการขีดเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เอาเหล็กตั้งนะครับ ก็มาขีดเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใช้ลูกหมูนะครับ เป็นตัวตัด พอตัดเสร็จนะครับ เราก็เอามาเคาะตามขอบนะครับ ให้มันยุบเข้าไปในถังนะครับ เพื่อว่าจะได้ใส่ เหล็กได้ลงพอดีนะครับ นี่วิธีการนะครับก็คือเอาเหล็กตั้งนะครับ แล้วก็ หาเหล็กมาขีดเส้นนะครับ มาขีดเส้นในรอบนะครับ จะได้เป็นรูปของถังนะครับ เป็นรูปของท่อระบายแก๊สนะครับ แล้วเราเอามาตัด เสร็จแล้วเรามา ตัดเสร็จนะครับ แล้วเรามาเคาะนะครับเคาะขอบนะครับ ให้ยุบเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่นะครับ ใส่ท่อเหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ท่อเหล็กกันนะครับ เพื่อ เพิ่มนะครับ เพิ่มแรงดันนะครับ เพิ่มการระบายแก๊สนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เรามาปรับปรุงใหม่นะครับ นี่นะครับ จะกลายเป็นท่อระบายแก๊ส2ตัวนะครับ อันนี้คือตัวเก่า อันนี้คือตัวใหม่นะครับ เราจะใช้ระบายแก๊สเป็น2ตัวนะครับ แก๊สออก2ท่อ ท่อด้านในแล้วก็ท่อด้านนอกนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อลดแรงดันในถังนะครับ แรงดันในถังถ้าเกิดเรา เผาไม้สดนะครับ แรงดันจะสูงนะครับ ก็เลยเสริมอีกท่อหนึ่งนะครับ เป็น2ท่อ จะได้ระบายแก๊สได้ดีขึ้นนะครับ ลดอาการ ถังรั่วนะครับ ดันถังแก๊สดันถัง นี่เราเสริมเสร็จแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ เป็นสองรูนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ ต่อไปก็คือเราสามารถหันถังได้สองฝั่งนะครับ ต่อไปนะครับ เราสามารถหัน ท้ายถังนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อระบายแก๊สได้ดีขึ้นนะครับ